ชาวโซเชียลแซวว่าอาการทิมพิธาหลังเจอถามเรื่องแอฟ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนนั้นจับตากันมาอย่างยาวนานตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้ว มีกระแสข่าวลือเรื่องความรักของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลกับดาราสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญออกมา ซึ่งทิมพิธาเองก็ได้ออกมาแจงข่าวลือนี้ไปว่าเป็นแค่คนรู้จักกันเป็นแค่เพื่อนกัน ก็ปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนลูกเรื่องเกี่ยวกับลูกสาวทั้งสองคนก็ตอนนี้ในใจก็มีแต่เรื่องการทำงานการเมือง ให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงวิกฤตแบบนี้ ก็ดูแลลูกสาวให้ดีที่สุดและก็เป็นสิ่งที่ผมโฟกัสมากที่สุด ตอนนี้คงไม่มีเวลาให้กับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่นักล่าสุดเพจสอนยุทธสุธนาจินดากรรมกรข่าวได้เผยคลิปโมเมนต์สุดเขินเรื่องนี้ของทิมพิธาอีกครั้ง หลังอยู่หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านพรรคดังถูกถามถูกแซวเรื่องความสัมพันธ์กับแอฟทักษอรแบบไม่ทันตั้งตัว โดยเจ้าตัวถึงยิ้มเขินออกอาการไปไม่เป็นก่อนตอบว่าไม่มีไม่มีโสดโสดสนิทด้านชาวโซเชียลพากันเข้ามาแซวกันอย่างมาก เช่นไปแซวเขาเนาะแต่ว่าเหมาะสมกันมากสวยหล่อขอให้รักกันจริงๆ หน้าแดงละหนึ่งเขินตามเลยแกฉันเขินตามทำไมก่อนนเขินเป็นน้องพ่อพิธาถ้าเป็นจริงจะดีใจมาก และทำไมต้องโสดสนิท มันมีอะไรไหมและอื่นๆ เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews